เห็นหน่อยไม่ได้เลย
อุดรลืมฮูดซิบปะจ้า
โยกไว้ส่ายไว้นะจ๊ะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่ฮูดมาโชว์คือคักแท้นออาย สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว กางเกงในสีขาว คือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
ไม่ได้ใส่มา
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสนออาย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสนออาย รุ่นใส่แบบสไตล์ รูปเปิดหน้าต่างมาพอ คงเสียนเนาะ น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ คงเสียนเนาะ น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ โอ้ พ่อคุณรูปหล่อ ลืมฮูดซิบ ลืมฮูดซิบ โอ้ โอ้ละนา โอ้ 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 ลืมฮูดซิบ ลืมฮูดซิบ โอ้ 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 ลืมฮูดซิบ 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 ฮูดซิบ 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 โอ้ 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 ละนา ลืม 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 ลืมฮูดซิบ ลืม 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 ลืมฮูดซิบ ลืม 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 ลืมฮูดซิบ ฮูดซิบ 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 ฮูดซิบ
เช็คดูดีๆ นะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโค แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิ บ่ฮูดมาโชว์คือคักแท้นออาย สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว กางเกงในสีขาว คือ โอ้ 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 ลืมฮูดซิบ ลืมฮูดซิบ โอ้ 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 ลืมฮูดซิบ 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 ฮูดซิบ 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 โอ้ โอ้ ละนา ลืม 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 ลืมฮูดซิบ ลืม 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 ลืมฮูดซิบ ลืม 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 ลืมฮูดซิบ ฮูดซิบ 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 ขอเสียงแม่ฮ้างแน่
ข้างหลังคือห้างหลายแต่ข้างหลัง
โดยเฉพาะด้านหลังเลย
<laughs>
เล่นจังเลยที่เราเดินมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนหมดใจจริงเนาะถ้าเราเป็นแม่ห่างน้อยปบอได้ซอยกลางบ่ก็เลยอกหักสิเนาะบอกแล้วไม่ใจโอ้ไม่ตัวเองแม่ห่างอย่างเฮาจึงน่าแต่ปลองสงสารตัวเองที่มาจอแต่จอแก่ยันแต่บ่จริงบ่จริงเอ้ายันแต่บ่น้องบ่แห้งยันถูกความเพลงเพราะเป็นแม่ห่างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห่างจะคอยจึงน่าแต่งอยรายวัน โอนาที่อายมาจาตานาเป็นน้ำมันนักกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องแม่ห้างนั้นบอดอีเป็นของเอวเป็นอายบอสิวกะตาน้อยที่อายมาจ้าจอยร้อยคำว่าจริงต่างยันอายต้มแม่ห้างให้ตกข้างว่างามคำและคำอื่นประวัตินางเคยพอเคยผ่าน ขันจริงใจต้องการให้กันอีหลีหลอบอกสิหนออย่าออกพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแก่เสือว่ากันพันธาประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสีบอกขั้นตอนวิธีกอดกอดอกว่าอยากลองเดี๋ยวคุณอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเพราะว่าที่ว่ามาเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสูดทิ้งกันอ้าวโอนาอันแม่หาว่านั่นละพาโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวเรือดียอมมีบางเอานั่นเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันในออจากตั้งเป็นดับเบิลทางกับบอกแค่เลยสั่นแล้ว ให้มาออแนวกับแม่ฮา
โอ้โห
นาเอาละเพศดีเลย
มันจะทะลุไหม
รูดซิปวะน่ะนะ โอเค
โอเคโอเค
อยากลองเนี่ยคุณอยากรอมาขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวเขาบอกที่ว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกันตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสวนทิ้งกัน โอนาอันแม่หางว่านั่นละพานโลมาดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีกว่าปีระดียำมีบ้างเอานั่งเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันเนอ๋ออ๋อ อ๋อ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  บอสูบอย ศิริชัย บอกไว้เลยเฮ็ดซ้ำนี่บอสูบอย ศิริชัยได้นี่ โอ้
แต่ผมว่ามีเด็ดกว่านั้น
เด็ดไหน
นี่
ขอดูได้ไหมคะ
ขอดูเอวหน่อยได้ไหมครับคุณพี่ เนี่ย สวดๆนะพี่น้อง
เรามันใจกล้าอยู่แล้วเรามาดูคอนเสิร์ตเราต้องจอยค่ะ จอยและอินนะคะ คันเดออจักตั้งเป็นดับเบิลทางกับพ่อแค่เลยสั่นแล้ว
โว้ เอายังไงเอายังไง
ดึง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 เฮ้ดอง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  คันได้อจักตังเป็นดับเบิลหากกับพ่อแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนว
โอ้ย โอ้
โอ้ยเราเห็ดคักเขาเจ้าอีกบ้านนี่
พ่อ พ่อพ่อ
สวัสดีครับอาจารย์
เกจิผู้นี้นี่รุ่นนี่
มีนอนด้วย
ครับผมครับ โอ้ยผมนึกว่าตำรวจจะมาเดา <laughs> ตกใจหมด
โอ้ย อย่าว่าถอ
โอ้ย เพิ่งกสิรักอยู่นั่นล่ะคอยมา
ประกาศนะครับรถ Honda พวงกุญแจแบบนี้นะครับมารับที่หลังเวทีนะครับ
คันได้อจักตังเป็นนับเบิลหากะบอกแค่เล็กสั่นแล้วได้มาเอาแนวกับแม่หาง เถิดนา ขอบคุณนะคะ ปาด ไปได้เงินแสนแทละมือนี่
เปิดมาได้จับเงินแสนแท้